เจ็ด โรคที่หมอรักษาไม่ได้ แต่อัลกุรอานรักษาได้ สอนหลานๆว่าโรคหัวใจที่ขาดเลือดเลี้ยงสมอง โรคแบบนี้ต้องรักษาด้วยยารักษาโรค ส่วนโรคหัวใจอีกประเภท ยาโรงพยาบาลช่วยไม่ได้ หมอช่วยไม่ได้ แต่อัลกุรอานช่วยได้ คือโรคเหล่านี้ เช่น หนึ่ง โรคโอ้อวดริยะ สอง โรคขี้เหนียว สาม ชิริก การตั้งภาคี สี่ โรคผูกพยาบาท เจ็บแค้น อยากแก้แค้น ห้า โรคกูฟุต ปฏิเสธอัลเลาะห์ หก โรคอิจฉา เพื่อป้องกันการอิจฉา เวลาเราเจออะไรที่เราไม่มี แล้วเราชอบเราอยากได้ ต้องกล่าว มาชาอัลเลาะห์ เจ็ด โรคอันบุกดุ หรือโรคหมางเมินไม่มองหน้ากัน อัลกุรอานเป็นยารักษาโรคต่างๆ ที่มีอยู่ในหัวใจ คนที่อ่านอัลกุรอาน อัลเลาะห์จะให้โรคนี้หายจากหัวใจของเขา ให้เขามีอีหม่าน มีความยำเกรง มีความบริสุทธิ์ใจ มีความเชื่อมั่น มีมารยาทที่ดีงามเข้ามาแทนที่ เพราะอัลกุรอานจะเปลี่ยนแปลงหมดเลย คนที่อ่านอัลกุรอาน อัลเลาะห์จะเพิ่มความจำเริญในชีวิตของเขา บทความโดยอาจารย์มุตตอฟาอยู่เป็นสุข ที่มาสวรรค์ในบ้าน หวังว่าเราทุกคนจะพยายามอ่านอัลกุรอานเพิ่มขึ้นกันทุกคนนะครับ อินชาอัลเลาะห์